สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำหมูกรอบกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทอดอยู่นะครับ ตอนนี้เราทอดด้วยไฟอ่อนๆนะทุกคนประมาณ สี่สิบนาทีนะครับ แล้วเราก็จะไปพักไว้นะ เดี๋ยวเราก็ทอดปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับ สามสิบถึงสี่สิบนาทีเนาะ แล้วเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าน้องหมูกรอบของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับทุกคน นี่นะฮะ หมูกรอบนะครับนี่ก็ทอดไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้อีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาพักให้มันเย็นนะครับ ประมาณนี้ การทอดหมูกรอบต้องใช้เวลานะทุกคนหมูกรอบนี้ประมาณสองวันนะถึงจะได้กิน เดี๋ยวเราจะทอดไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะไปผึ่งพัดลมให้เย็นแล้วเราก็กลับมาทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือรอบแรกนะทุกคน หลังจากต้มเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดเสร็จอีกทีหนึ่งแล้วกันนะทุกคนเนาะว่าหมูกรอบของเรานะครับ จะเป็นอย่างไรกันเอ่ย มันจะเหลืองกรอบ น่ากินไหมนะครับ ก็อย่ามารอดูตอนจบกันแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าดูไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนหมูกรอบเรา เราก็ต้อง ทอดในน้ำมันไฟ ไฟเบาที่สุดนะครับ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะทุกคนทอดไว้ก่อนนะครับ แต่เรามาดูอีกทีนึงนะครับ ว่าหลังจากทอดเสร็จ สี่สิบ นาทีแล้วเราจะต้องไปพักให้มันเย็นใช่ไหมแล้วเราก็กลับมาทอดอีกทีนึงว่าหน้าตาน้องเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ